ขอกล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่กับเกม เคาน์เตอร์กันอยู่เช่นเดิมนะครับ ผมเล่นเอง ผมได้ทำการซื้อปืนใหม่แล้ว ปืนนี้ก็ อันนี้เรามาเล่นในการด่านสอนนะครับ เหลืออีกกี่ตัว เหลืออีก2ตัว แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน อันนี้หาง่ายนะครับ โอเคเสร็จ โอ้มันยิงเรามันยิงเรา กูเติมกระสุนอยู่ไม่เห็นหรือไง เสร็จเรียบไปต่อ เติมกระสุน หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเปลี่ยนปืนก่อน ไหน กระโดดยิงเลยจ่อหลบซิกแซกซิกแซก ซิกแซกหน่อยซิกแซก ยิงไม่โดนเลย อย่างนี้มันก็ต้องเจอระเบิด โอ้ยมึงจะไม่ตายกูเนี่ยโอ้ยมึงโหดจังเลย เติมเลือดก่อนเติมเลือดโอเค เจอ sniper กูหน่อย เจอ sniper อุ้ย sniper ยิงไม่โดน โอ้โหกูยืนนิ่งๆละอ้าวกูยืนนิ่งๆแล้วมึงโดน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกมาเลย ชอบไปหลบหลังนั้นทำไมมันดีตรงไหน อ้าวยิงไม่โดน โอ้โหกวนประสาท กวนประสาท เสร็จต่อ ขอเปลี่ยนเป็นปืนโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว กูก็โดนยิงไงเลย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เจอกูหน่อย เจอกูหน่อย เดี๋ยวเจอกูแป๊บ จะมาอ้าอ้าอะไรฮะ กระสุนกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนเหลือ31ตาย อันนี้เราเล่นจริงนะเมื่อกี้นี้ มึงอย่าหนีดิ อย่าหนีปืนผมก็แรงใช้ได้ ขอเป็น sniper มึงอยู่นิ่งๆดิ กูยิงอย่างนี้ก็ได้ ไอ้ช็อตเรียบร้อย เดี๋ยวเราขอแวะไปเติมกระสุนก่อนนะครับ กระสุนเราหมด เดี๋ยวเราใช้ปืนไหนวะ เราใช้ปืนนี้ เราต้องเติมกระสุนนะครับ กระสุนโคตรแพงอ่ะ โอเค อ่ะไปลุยกันต่อ อันนี้เราถึงด่าน5แล้วครับ โอ้ย อ่ะ ลุยได้เลย เปลี่ยนปืนเป็น โอเค กระสุน 69 นัดน่าจะพอนะ อุ้ยซอมบี้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้ อยู่โฟบ้าน มีซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ยยิงไม่โดน อยู่ตรงนี้ไอ้โง่ สองตัวเลยเหรอ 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 อุ้ยอุ้ยคนตกใจ ตกใจ ตกใจมึงไข่แม่งเอ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นอยู่ ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องมาแอบ จะไปไหนของมึงเนี่ย เรียบ หมอบก่อน หมอบก่อน หมอบอย่างนี้แหละ หมาก็ยิงแม่งเลย โอเค ตาย อุ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ มาไม่บอก มาไม่บอก โอ้ จะตาย จะตายแล้ว มึงมาลอยตรงเนี่ย โอเค ไอ้สัตว์ช่วยนะ โอเค ตรงนี้ไม่มี เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์มันไปเหลือหนึ่งตัว ไหนวะ หนึ่งตัวเนี่ย ไหนวะ มาถึงที่ มาถึงที่ มา เดี๋ยวกระโดดไปหา ต่อ โอเค ตรงนี้ตัวหนึ่ง แอคช็อต
Time for talk's over. Let's do this.
โอ้ย นั่งลง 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 โอเค นั่งลงรู้สึกว่าจะยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ฆ่าแล้ว ตรงนี้นี่หว่า เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย ปืนนี้มันไม่ดีอ่ะ ดีเพราะมันตัวง่ายอ่ะ ตายตายแม่งตายโอ้โห อันนี้ด่านโหดน่าจะยากขึ้นนะครับ โอ้ยมันยิงทางนู้น ตาย สองตัว ทางนู้นได้ยินเสียง เฮ้ยปืนนี้ไม่ใช่ปืน sniper นะเว้ย อยู่นี่นี่ เสร็จ ไปต่อ
Time for talk's over.
เราจะอยู่ฐานเดิมนะครับ แอคช็อต แอคช็อต ไหนวะ
Time for talk's over. Let's do this.
โอ้ยมึงเข้ายิงเลยเหรอมึงขึ้นมายิงเลยเหรอ ตรงนี้ก็โดน สองตัว โอ้โหยิงยังไม่โดนเลย โดนตาย ยังไงใน part นี้เราต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย